สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube หนุ่มน้อยสตอรี่ครับผม วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเปลี่ยน เสื้อสูบ นะครับ เราก็ได้ เบิกเสื้อสูบใหม่มาเรียบร้อย แกะดูกันเลยครับ นี่ครับแหวน สองแหวน สลักกับปิ้นล็อก นี่คือลูกสูบครับ เปรียบเทียบกับของทั่วไปครับผม ตัวนี้ของใหม่ของ New West 488 พัด แล้วก็ตัวนี้เป็น ของตามท้องตลาดทั่วไป ดูครับ เล็กกว่ากันมากนะครับเนี่ย ตัวนี้จะอยู่ที่ 39 มิลครับ ส่วนตัวนี้จะอยู่ที่ 42 มิล ลูกใหญ่ ตัวนี้จะเป็นของตามท้องตลาด มาประกอบกันเลยครับ เราก็ประกอบแหวนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ตามด้วยปิ๊งล็อก ใช้กาวทาประเก็นครับ ใช้กาวบอล ทาแล้วก็ประกอบ เพื่อไม่ให้แรงอัด เล็ดลอดออกได้ครับผม
หมานอีกเลย
นี่ครับเสื้อสูบตัวใหม่แล้วก็จะชโลมน้ำมัน เพื่อความหล่อลื่น
มีหัวกลางเลย มีครบสายด้วยจ้า
ชโลมน้ำมันเสื้อสูบแล้วก็ลูกสูบครับ ถลมน้ำมันเสร็จก็ ใส่เสื้อสูบครับผม ยัดเสื้อสูบเข้าไปแล้วก็ขันน็อตให้แน่น ทั้ง4ตัวครับ ขันน็อตกันครับ ขันให้แน่นทั้ง4ตัว แล้วก็ประกอบ ตัวแท่นยึด คาบูครับ ตัวแผ่นยึดคาบู ก็สอดสายไฟครับผม สายสวิตช์ พอขันน็อตเสร็จก็ ประกอบท่อครับผม นี่คือการประกอบท่อ ประกอบเสร็จก็มาลองกันเลยครับ กลับมาแรงเหมือนเดิมนะครับ เลื่อยยนต์ของเรา New Wave 488 พัด ตัวแรงครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ